ครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายสู้ผู้ทุกคนครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับบ่าวฟินนะครับผมทางช่องครูแหม่มฟาร์มครับ มื้อนี้ก็ได้ พากันนัดทีมงานนะครับผมทีมงานจากเมืองอุดรนะครับเป็นบางส่วนนี่ <laughs> อาจารย์พ่อครูยุทธครับผม นะครับผมจากเก่งสวัสดีครับ แหมพ่อครู ยอดสวัสดีครับอาจารย์ยงยุทธนาโทครับผมนี่อันนี้หันหลังเดี๋ยวไปอยากออกกล้องสวัสดีครับอาจารย์จีครับนุ่มไผ่เขียวครับผม นี่นี่อาจารย์ขวัญครับไอ้ขวัญสวัสดีครับนะครับผม มีแต่เซียนใหญ่กลุ่มพะว่าครับมือนี้นะครับผมพี่เขาพี่ให้เขาพี่ครับเอาทั้งพี่ทั้งพี่ นี่นี่เขานี่ครับ นะครับผมเดี๋ยวบาววิ่งกันสิ เดี๋ยวพาเพื่อนไปใส่ก่อนนะครับมือนี้กับศูนย์ร่วมทีมงานครับมือนี้ ครับมา meeting กันเบาๆนะครับเด็กๆกัน นะครับผมนี่ <laughs> ไปแล้วครับไปแล้วพอดีนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี ช่องครูแหม่มฟาร์มสิได้เห็น วิธีการเล่นนะครับวิธีการใส่ของ เซียนใหญ่เพิ่นแต่ละคนนะครับ เราก็สิได้มาศึกษาเรียนรู้ไปนำกันครับผม เอา เบิ่งครับ เป็นจังไดครับ มาทางบ่คือหมู่ <laughs> ครับ
บ่ได้แล้วมื้อนี้ต้อง
อันนี้ เกิดการชิงกันเกิดขึ้นแล้วครับ
มื้อนี้ มื้อนี้ห้าม มื้อนี้ห้ามใส่ห้างกันเด้อมื้อนี้
เบิ้งลมด้วยบ่ นี่นะครับผมมามาเบิ้งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวเอาไปเบิ้งบรรยากาศการใส่การเลือกต้นใส่น้ำเพลินครับผม ได้บรรยากาศที่มาฝาก เมื่อไม้เสี้ยนไม้เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับ นะครับ กันยังสิเลยครับเอาโอเคครับเดี๋ยว ไปนั่งแล้วจังว่ากันครับผมเดี๋ยวสิได้เบิ้งที่การใส่เพื่อนน้ำกันครับ เอานี่ครับย่างเข้าไม้นะครับ แต่ละคนเพิ่นก็สิย่างไปใส่ยังไงนะครับ ลองเบิ้ง นี่นะครับเบิ้ง แต่ละจานแต่ละท่านเพิ่นก็สิเลือกไม้นะครับมักจังไดนะครับ <laughs> นี่นะครับ อ่า นะครับเลือกหมองเลือกไม้ ครับผม วัตถุ นะครับ
มาจะต้นควายกับต้นหาง
เนี่ย
มันมามุมนี้วะ
นี่นะครับ หลายคนเป็นกันเลือก เลือกมองเลือกไม้ <laughs> เออเออโอ้ย
เจ้าอยู่ไปใส่ดักมุงเลยกามาตะปุ่นเสียเจ้าก้อนเราด้วย
เออเอาสวัสดีครับเอา เออ เห็นไหมครับบรรยากาศว่าในม้วนที่ห้ากันครับผม อืม นะครับ
ไปเสียสาระอะไรไม่เสียนี่เกานี่
เออนี่นะครับ เอาโอเคครับผมเดี๋ยวพากันหาใส่นกครับ นะครับแต่ละคนก็เลือกใส่ไม้ครับนี่ ผมพ่อครู่ หยุดใส่นี่ครับ ของจานขวัญใส่หันครับ เสร็จแล้วนี่ครับใส่นี้นะครับ ของบาฟินใส่นี้ครับ ของไอจีใส่พุ่นนะครับพ่อครู่ยงหยุดใส่นี้นะครับ จัดเกียงใส่หันนะครับผมเอา ส่วนพางตามนี้ครับเบิ้งมาสีลงใส่นะครับผม รอรุ่นครับเป็นจังไดครับผม อ่านี่นะครับเราก็สิได้เบิ่งการเลือกใส่เลือกไม้ นะครับเป็นจังไดครับผม โอเคครับเอ้าเราจะเข้าหมองพางครับผม เอาครับพี่น้องครับพากันเก็บครับ เพราะว่าเพิ่นมาตัดหญ้าทั้งหลังครับน้องนี่เพิ่นมาตัดหญ้าอยู่ข้างหลัง นกพ่วมมาโอ้ย นะครับ ครับ นะครับเอา <laughs> เอาเดี๋ยวสิพาเพิ่นยับไปใส่ทั้งพุ่นครับพี่น้องครับบัดนี้ นะครับผมเอาพอได้เฮฮาครับ ครับ ครับผมกะ นี่นะครับ ง่ายมาหมองที่สองครับใกล้ๆกันนี่แหละครับบ่บ่ไปไกลครับพี่น้องครับเอา นี่นะครับผม ใกล้นี้ละนะครับผม นี่จันยงหยุดกันมาแล้วครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมาพี่ไอ้เข้าทั้งพี่ครับเดี๋ยวจะพาคนไปครับพี่น้องครับนี่นะครับบรรยากาศครับผม ในมวลได้เฮฮากันแน่นอนครับมื้อนี้ นี่ครับผม จันจีกับ อู้กองไหม นี่ครับ มาเห็นครับมางามงาม นี่ครับ นะครับผม
แต่บ้าน กูก็ฉันเคยไปก็จากไปนะนะ
ครับนี่นะครับ
ก็เลยคนเลยอยากลวงอยู่
หัวเรือใหญ่ครับพี่น้องครับ นะครับนี่ก็ได้บอกกับหัวเรือใหญ่นะครับ ว่าสิมีการจัดการจัดงานกันว่าจังไดนะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อน นะครับดูได้ <laughs> อันนี้เป็นยังครับกำลังกำจัดอสรพิษครับ
มามามาหานกมา
<laughs> นะครับผมเอ้าเป็นยังครับเดี๋ยว ค่อยว่ากันครับพี่น้องครับนี่กำลังไล่กันอยู่ ครับผมหมายที่สองนะครับพากันใส่แล้วก็สิเขาห่มครับผม อย่างแต่ละคนแต่ละท่านก็สิ พากันเขาห่มนะครับขวัญนั่งน้ำผมสิวะ นี่นี่นี่อุ้ม นี่นะครับ นี่นะครับ เอา พากันเข้าห่มครับ เฮ้ไม้ที่สองนะครับใส่แล้ว เข้าพางครับผม โอเคครับเดี๋ยวรอลุ้นรอชมครับผมจะเป็นจังไดครับ เอาครับพี่น้องครับนกติดเดี๋ยว ทับกันแล้วนะครับ ลากไปคุณ นะครับ แม่นไปเอา ติดเลย นะครับ นะครับติดแล้วครับติดแล้วเดี๋ยวเก็บของก่อนครับ นกเสียง น้อยๆครับ อึ๊บ เอา ท่านนกตัวอีกคือเก่าครับ จานขวัญจานขวัญครับ มาโอ้ ของจานขวัญดึงให้ครับกระสันว่าได้เลย นี่นะครับอย่าติงลูกอย่าติง เดี๋ยวนกกันครับเดี๋ยวนกกัน
ตายเจ้าตายแล้วเนาะ ของนกอ่ะ
ของนกไอ้
ยกยงมัน
เอา
ได้คันเนื้อบับอยู่
โอ้ย มันครับมันมัน ทับกันครับ ไอ้ขวัญมันลงมาตอนใดไอ้ขวัญผมบ่เห็นเนี่ยเมื่อกี้
มันลงพี่แต่ทีนี้มันแลนไปหาไอ้อะไรทันผามันแลน
บ่
เปลี่ยนลงสิ มันมาคู่ดอกมันแลนวิ่งวิ่งวิ่งไป
ครับ
มันจะขอไปข้างนอกละอะไรทันวิ่งวิ่งไม่แลน
นกแม่หรอครับ เบิ้งส่งเสียงหน่อยๆมาปั๊บปั๊บนะครับ <laughs> ครับผม ครับพี่น้องครับกะ นะครับผม เอาเก็บไปแล้ว บรรยากาศ
ลุกขึ้นมันแปงคู่เอาคู่เอามาเลยแลน
<laughs> ว่าได้เฮฮากันครับ มัน มันลงหายควันไอ้ควัน จานขวัญนะครับนะครับ ขวัญทุบป่าอะไรมันเลยเลียนมาทั้งหนีจำครับ
เด็กข้างนอกผู้
นี่ครับบรรยากาศครับพี่น้องครับ นะครับ ประมาณนี้เลยครับ พอได้ม้วนเนาะพี่น้องเนาะต่อผู้เดียวกับบ่เฮฮานะครับอันตัวนำอาจารย์ใหญ่เฮาเพิ่นก็ได้เรียนรู้เพิ่นไปนำนะครับ อ่านทางนกการใส่คืนนะครับ คันเฮาอยู่ผู้เดียวก็ว่าเฮ็ดก๊อกๆแก๊กๆไปมันบ่ได้การเนาะครับ คันหลายหัวซอยกันมันก็สิ พัฒนาขึ้น <laughs> มาครับโอเคครับเนาะเดี๋ยวเก็บนกเจ้าบาครับเดี๋ยวนั่งเบาจานขวัญครับ
แลนดิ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 ไปหาเขา
ครับ
เขาเลยสั่นผาปุ๊บมันแลนมาสิ
ผมได้ยินแต่เสียงพุบ <laughs> ได้ยินเสียงพุบเอ้า ผมว่าอะไรแล้วบ่
หน่วยเขาเขาเอาดิเขาไหล
ครับ
ข้านผาตัว
นกแม่ด้วย
เออ
มามันคู่สองสามบาทนึงไหม
นกแม่มันลงกับนกแม่มันลงลงเอาคู่มันแลนหนีเลยเนาะ
ครับ
ย่างเขาไปซองคู่แลนหนีเลย
เพี้ยนผู้นำฟาร์มจัดไปแล้วครับหนึ่งแต้ม ลักที่สอง
เดี๋ยวไป เขาออกไปทางกมแปด
นกตาบอดย่างไปสิบ
บ่บอดดิบ่บอดดิ
ตาฟ้า
มันหากินเฮียได้อยู่
ตาฟ้าขากินหากินเนื้อได้อยู่
คนบอดมันก็กินเฮียได้ติ
มันแล่นมากินเนื้อติดซื่อๆเออ พอได้เฮฮากันจังซี่แหละครับมาขอ
เฮ้ยใจมาใจมาเด้อเศร้าบาทอ่ะ
นี่ครับผมเอา
เตรียมไปเลยเศร้าบาทเตรียมไปเลย
ได้ม่วนครับได้ม่วนครับพี่น้องครับ
เตรียมไปเลยเศร้าบาทอ่ะ
เป็นเป็นจังซี่แม่นบ่วันว่าก็เป็นตาไปเนาะไปจอกันไปจังซี่เนาะ
ว่าเฮาดิลากลอยบ่เนาะมันนั่นแหม่เฮาไปแม่
โอ้
นำกันลากลอยนี่ลากระเซ้ากินขำๆเป็นมวนๆนี่
เอาเฮฮาครับเอาเฮฮาซื่อๆอันนี้
ก็มวนนี่แหละ บัดนี้เขามีเปอร์เซ็นต์เสียน้อยแล้วเขาได้ตัวนึงแล้วถ้าเสียตัวลงมาเขาเอาเงินนี่แหละไปใส่หมูหมูไหมลากระเซ้ากันไหม แม่นบ่กัน
หัวเราะไอ้เจ้าคือ เฮียครับโอ้ยม่วนครับพี่น้องครับ นี่แหละว่าฟิตบ่ได้มานะพ่อครูจักเทื่อนะครับผมมีแต่เพิ่นชวนก็บ่มีนกครับ นะครับผมก็บ่รู้จักเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ เล่นไม้ครับ <laughs> อาจารย์ขวัญก็นะครับติดตาม Facebook เพิ่นก็เพาะไลน์ไว้ขวัญ อยู่บ้าน
ก็เพาะอยู่แต่ว่ามันคันเพาะหลาย
ครับ
โอ้ยตะเลียนพ่อ
เอาไว้ถ้าเรียนนะครับ
ใส่ลังมัน
อยู่อยู่ในฝาครับ นะครับผมเอา
เก็บข้างใส่บ่ได้เคลื่อนบ่ดูนี่
เดี๋ยวรอรุ่นรักต่อไปครับผมกับอาจารย์ขวัญเดี๋ยวไปต่อครับ ได้ ได้ได้ม่วนกันได้ดีเลยครับโอ้ย นะครับ เอาพูดปีนึงอย่างมีวันไล่จากสามสิบมือเด้ออย่างมาน้ำหมู ม่วนครับม่วนม่วนครับพี่น้องครับสนุกสนานครับ
ไปกินหมูลงไปแล้วกูเนาะกูไม่รออาจารย์เนาะเอา
เนี่ย
แม่ แม่ถือเสียสองเท่าแม่สองเอง มันเคยถือที่เรา
โอ้นกยังแพ้
โอเคครับเดี๋ยว ไปลักต่อไปครับผม
เอามีหยังจับลงมานกน้อยสหัส
นี่แค่นี้ละเฮ้ยแม่ย่านเนาะ
ครับผม เพิ่งไปใจ เพิ่งครับพี่น้องครับใส่กันนะครับ นี่นะครับใกล้ๆกันเลยนะครับดึกกันจังสิละ นะครับผมเอ้า จังไดบาฟินหาหมองใส่ก่อนครับ <laughs> นี่มาตายเบิ่งนะครับมาเพิ่นลิ่นกันจังไดนะครับ พี่น้องครับ อืม โอเคครับ ครับผมก็มาไม้ ไม้ที่อะไรล่ะคือผมไม้ที่สาม ไม้ที่สี่นะครับไม้ที่สี่นะครับผมมีทีมงานมาเพิ่มจันแดงสวัสดีครับนะครับผมมามาเพิ่มนะครับผม
ก็รู้ทำให้หลาน
ทีมงานนะครับมาไกลครับมื้อนี้นะครับเอา
เอาวะลามันนี่เอาวะ น่ารางวัลเฮาหมด
เออ
อย่าเฝ้าขันนะ
เอานี่ครับสภาพไม้ครับพี่น้องครับ ไม้ที่สี่นะครับผม
ปลาปลามันสิเดือด
เอา รอรุ่นรอชมครับจะเป็นยังไงนะพี่น้องเนาะอ่ะโอเคครับ นี่นะครับบรรยากาศครับตอนนี้เป็นเวลา
เสือแดง
ปลาเดือดมากนี่มัน
นะครับ จะอีกหาที่สิบเอ็ดโมงครับผม โอเค รอรุ่นครับ เอา เห็นไหมครับมือลักลักนี่มียังก็ เอานะครับลักนี่ครับ
มีบ่วงเป็นตัว
ลักนี่มีนะครับ นะครับมีรางวัลนะครับผมมีรางวัลนะครับจานแดงมาครบแล้วนะครับผมรางวัลอภินันทนาการจากจันจีครับนุ่มไฟเขียวนะครับผม นะครับสำหรับมือ
เจ๊แดงมีแต่อีโปะแหละวะ
<laughs> นะครับ อ่าจักจักลักไอ้
ไอ้โป้น้ำ
สิบห้าลักนะครับมือนี้
เอามา
นี่
หนุ่มไผ่เขียว
พ่อได้เลย
อภิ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 นันทนาการ
เอออภินันทนาการนะครับผมเว้ยนะครับผมเอา โดนโดนมาเทือพ่อกันเทือครับผม เอา
รักนี่ถ้าพูดได้ได้คือรับ
รับมอบ
คุณรักนี่
เนี่ยรับมอบเลยเนาะมือนี้เนาะ
เอามายืมไปปักก่อนนะ
<laughs> โอเคครับผมเอารอรุ่นครับวันนี้สิใส่กันยังไงนะครับผม เอาครับพี่น้องมานแล้วครับฝุ่นโปคู่นะครับมานมาน <laughs> เออเอามานมานมาน เออ นะครับนกผ้ากันโผตึงตังตึงตัง ผุด
นี่ยังอยู่ไกลไปพักกันกูไต่ต้นเลยอย่ามาลงเนาะ
<laughs> มันมันมาลงใส่ไอ้เมื่อกี้
มันจับอยู่หันนั่น
เนี่ย
จับจับอยู่หันเราอยู่ ไอ้แม่จับต้นเห็นไหม
อ่า
เออ
บนยังไปแก้บนเนื้อ ต้องมีการบนนี่เนี่ยต้องนี้มีการบนนี่เนี่ย
ได้หอดเคลื่อนเด้อ
เอามันมันครับพี่น้องครับเดี๋ยวพากันเก็บนมใหญ่ไปรักต่อไปครับเฮ้ย เพราะเอ้ยเป็นครับเป็นบานแล้ว
เจ้าทองคำเจ้าทองคำ
เจ้าทองคำครับ
ช่วงเฮามาพอดีเนาะ
ดำหน้าเร็วไหมอย่างนะ
แต่หยาเพิ่นเกิดไปเอ้าเขามาตอนมา
หยาแต่ว่าหยาบ่มีแปลน
มาบูคักตัวนี้
พอตอนมาทีเดียวนี่นี่แล้วก็สิลงทางสิเนาะ
ถ้าพุ่นตาอยู่ข้าบ่ทันได้ปลูกอยู่นี่
แต่หยาแปลนแปลนแม่ก็ปูอยู่ข้าวไหมแม่มาไหมแล้วก็สิลงทางดิ
บ่มีหยาจักเส้นเลยดิมามาใส่ที่แรก
เอาครับมา
แปลนขึ้นเรือนจังหวะ
ไม้ที่หกครับ <laughs> ครับ
ไป
อ่านตาเปียก
เบิ่งหาไม้นี่
หามองเราไม่เห็นน่ะ
ขี่รถอ้อม
มองข้างๆกันไปหันไปเออดีอยู่
อ้อมโกครับ
พุ่น
เรียนยังยังลงไปหันเราไป
มันนั่น
ไม่ต้องไปไกลแล้วใช้เลาะห่มนี่มันจะออกมานี่
อืม
มันมานี่ละนกมันน่ะมันลงมันบ่มีโฮม
นี่ครับ เอา นี่นะครับเบิ้งครับ
โอ้ใช้กลางแดดแล้วเนาะมันแดดแล้วเนาะ
เอาไปติดด่างไปแล้วห้าสิบตัว
เอาเรื่องจริงนี่นี่บ่แม่นมันบ่แม่นโปโปดเด้
โอ้ยมันใส่เลาะต้นน้ำ
นี่นะครับเบิ้งไม้ครับพี่น้องครับ
ว่านี่ละ
นกนี่มันสิมาแต่ปอบไผ่นั่นแน่ออกมานี่แน่
ไปอยู่เราก็ไผ่อย่างนี้มันไม่กิน
เพิ่นนั่น เพิ่นเอามาเอามาใส่มือแรกจนลักด่างล่มไหม
โอ้ยมากินไหน นอกหญ้าดินกกินโอ้โหดินกเขา
ติดนกคักหลาย
นี่ครับเอารอลุ้นครับพี่น้องครับเดี๋ยว
ลักด่าง โน้มลงมาหากันจังซี่ไหม
พากันไปใส่ครับ
โอ้ยแม่นนะ
ครับพี่น้องครับมาลักสุดท้ายแล้วสั้น นะครับกับเป็นเวลา สี่โมงแรงนะครับ อ่าเปิดมืออีกแล้วมือนี่ ครับผม ไม้สุดท้ายครับ บานพื้อครับพี่น้องครับ
จูมือเลยบางจ้ะ
นี่
จูมือเลยนะ
หืม รอรุ่นครับสิเป็นยังไงครับผม
ใช่เขาเจ้าเขาเจ้าเขาเจ้าบ่เห็นดิ
ครับผม <laughs> ครับเมื่อนี้สรุปแล้ว
อย่างเรา
ก็ได้
ม่วนใจ
จักหมายสี่ห้าไม้นะครับหกเจ็ดเจ็ดลักนะครับผม นะครับมื่อนี้ก็มา <laughs> มื่อนี้ก็มานะครับ
ไปเนี่ย ไกล
กะสีบันนี้กะสีแยกย้ายกันนะครับ พี่น้องครับ
รอบหน้า
ไว้นัดหนานะพอเนาะนัดหนานะครับยังสีเป็น นัดอีกที่นึงนะครับ นัดนี้ก็ร่วมตัวกันได้ ห่วย มีแต่เส้นเล็บเมืองอุดรนะครับผม <laughs> ยังพอยุทธนี่นะครับยังพอคู่ยอดนะครับผมเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบกัน
รุ่นนี้ใช่ไหม
<laughs> นะครับผมก็ นะครับมื้อนี้ก็แต่เริ่มแต่จักโมงว่า
อ่าเจ็ดโมง
เจ็ดโมงนะครับผมกะสิขอลาพ่อคู่ก่อนนะครับผมครับพ่อคู่ยงยุทธครับสวัสดีครับพ่อคู่ยงยุทธนะโทษจานนุ่มไผ่เขียวครับสวัสดีครับจานจีครับพ่อกันไหมงานหนาครับผม
กันนาพรไหมครับผม
ครับผม แสดงสวัสดีครับนะครับผม จานเกียงสวัสดีครับผมพ่อคู่สวัสดีครับพี่ขวัญสวัสดีครับผมอ้าวจังพ่อกันไหมครับงานหนาครับผมนี่รอผู้เดียวครับมือนี่แม่ของแท้ครับของแท้เจ้ายังก็
ทองคำ
บักทองคำนะครับได้การโอเคครับผมอ่ะ
ทองคำแม่ตัก ทองคำแม่ตัก
สิขอลาพี่ลาน้องนะครับผมสวัสดีครับ